สวัสดีครับ ผมกิตตินันท์ ครุฑพงษ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็เป็นอนุในเรื่องของการอนุพัฒนาเนาะในส่วนของกระทรวงศึกษาเนี่ยผมเป็นอนุกรรมการการศึกษาเอกชนนอกระบบ อนุกรรมการศึกษาเอกชนด้านกฎหมาย แล้วก็ด้านยุทธศาสตร์ของสำนักงานกรรมการศึกษาเอกชนนะครับ ก็จะมองในโครงสร้างใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ลงมาในระดับปฏิบัติ คือส่วนหนึ่งเนี่ยคงต้องมองว่าการศึกษาปัจจุบันเนี่ยมันมัน disrupt มันเปลี่ยน วันนี้การศึกษาภาคบังคับมันแค่มสามเอาง่ายๆ มีใครรู้บ้างว่าอนุบาลไม่บังคับให้เด็กเรียน
ไม่บังคับ
ไม่บังคับ อนุบาลเนี่ยเขาบังคับตั้งแต่ปหกเข้าปหนึ่งโทษหกขวบเข้าปหนึ่งแปลว่าคุณไม่ต้องให้เด็กเรียนหนังสือเลยฮะหกขวบหิ้วไปที่ไหนก็เข้าปหนึ่งฉะนั้นในการเอาเด็กมาเรียนอนุบาลเนี่ยแล้วในต่างประเทศเนี่ยอนุบาลคืออะไรฮะต้องไม่มีการบ้าน จริงๆในในบางประเทศเนี่ยจนถึงปสามห้ามมีการบ้านเลยนะ เพราะถ้ามีการบ้านเมื่อไหร่เด็กจะไม่อยากไปโรงเรียนเลย เด็กรู้จักทำผิดครั้งแรกคือลอกการบ้านนะอ่าฉะนั้นเนี่ยเราปลูกฝังอะไรลงไปบ้าง ญี่ปุ่นเนี่ยทำ flipped classroom คือเขารู้ว่าเด็กกลับบ้านเนี่ยลอก เอาง่ายๆอ่าอย่างคุณป๊อปจะรู้ว่า คณิตศาสตร์มาถึงปัจจุบันทำไงฮะ ถ่ายรูปปุ๊บชับเข้าเข้าไปเลยปุ๊บมันแก้ให้หมดเลย ถ่ายเสร็จคือเอาโจทย์มาถ่ายเลยมันมีแอป ที่จะบอกว่าทำยังไงจะเอากี่ชั้น คือ
อ๋อทำได้ขนาดนั้นแล้วนะฮะ
มันไปอย่างนี้แล้ว เอไอ
อ๋อ
มันรันหมดแล้ว ฉะนั้นญี่ปุ่นรู้ดีว่าเด็กกลับบ้านเมื่อไหร่ลอก สมัยผมเองเด็กๆก็จะมีคีย์เนาะซื้อคีย์ลอกกันเลยล่ะ ให้การบ้านอะไรมาอยู่ในนั้นอะลอกได้หมด ญี่ปุ่นเลยทำ flipped classroom คือเอาการบ้านทำที่โรงเรียน และให้เด็กไปเตรียมเรียนที่บ้าน ที่เราเรียกว่าห้องเรียนกลับด้าน ประเทศไทยก็เอามาใช้ ฉะนั้นจึงมีหลายโรงเรียนที่ประกาศว่าไม่มีการบ้านแล้วจากนี้ เพราะรู้ว่าให้ไปก็ไม่มีประโยชน์ กลับบ้านเด็กควรจะไปเล่นฟุตบอลช่วยงานบ้านอะไรมากกว่า ด้วยได้กรอบตรงนี้ถามว่ามันใช่หมดไหมมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด เอาอย่างเด็กปฐมวัยแล้วกันเมื่อกี้อาจารย์เจริตพูดถึงอบตเนาะปฐมวัยเนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่าวอร์ดอฟมั่งนะครับ เป็น บี บี แอล บ้างอะไรบ้างนะครับ เราไปเอาระบบของเด็กในเมืองมาใช้กับเด็กชนบทเยอะเลยฮะ เด็กชนบทนี้ตัวเล็กๆต้องพูดเรื่องอะไรฮะเรื่องจับปูเรื่องว่ายน้ำเนาะแต่กลับไปเอาเรื่องในไปเอาเรื่องในเมืองอะอะไรพวกนี้มาใช้ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยต้องบอกว่าการศึกษามัน disrupt แล้ว แต่ว่าเรายังใช้ระบบเดิมใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้และและทั้งนั้นเนี่ยมันต้องกลับมาที่จังหวัดนะครับ ว่าจะเอาอย่างไงที่ดีที่สุดจริงๆเนี่ยวันนี้ที่เราเห็นกันเลยนะ ผมว่าเป็นกระบี่ กระบี่เนี่ยอบจ work มากนะครับ ท่านนายกเองเนี่ยท่านท่านนายกของอบจเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นผู้อาวุโส และท่านเอาจริงเอาจัง ฉะนั้นพอพูดถึงการศึกษาที่ดีเนี่ยทุกคนจะมองถึงกระบี่ กระบี่โรงเรียนอบจมีอินเตอร์ด้วย แล้วก็มีแบบระดับลงไปถึงแบบระดับรากหญ้าเลย แล้วก็จังหวัดหลาย ๆ แห่งที่ทำได้ดีขึ้น แต่ว่าพอเป็นระบบส่วนกลางเนี่ยจริง ๆ แม้กฎหมายเขียนไว้นะ ว่าเอกภาพด้านนโยบาย แต่หลากหลายปฏิบัติ แต่ถึงเวลามันก็มีคำสั่งเอากลับไปฮะ เอากลับไปให้ให้คนข้างบนอย่างที่อาจารย์เจริตว่าแหละ กลับไปถึงเสนอเสร็จข้างบนต้องอนุมัติ อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ของเราอาจจะต้องพูดกันให้ชัดว่าการกระจายอำนาจเนี่ยมันจะทำให้การพัฒนาคุณภาพเกิดขึ้นได้จริงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยลงลึกอีกทีแล้วกัน ผมมองแบบนั้นนะครับ